วันนี้ครับผมมากับโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่แรงที่สุดของแบรนด์ ASUS ROG นะครับ ตัวนี้คือ ROG STRIX Scar 16 รหัส G634 เป็นรุ่นท็อปของปี 2024 นะครับ ก็จะมีสเปคแบบว่าสุดตาราง 2 รุ่นนะครับ ก็คือ GeForce RTX 4080 กับ RTX 4090 แล้วก็ CPU เป็น Intel Core i9 14900HX นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะฮะว่าถ้าใครเน้นว่าต้องการโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่อาจจะไม่ได้เน้นพกพาสักเท่าไหร่แต่ขอแบบว่าแรงสุดตารางครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์คุณได้เลยนะครับ จริงๆ เรื่องพกพาก็ไม่ได้แย่นะ เพราะน้ำหนักตัวเขาเนี่ยมัน 2.65 กิโลกรัมอาจจะไม่ได้เบาที่สุด แต่ก็ยังถือว่าพอพกพาได้ถ้ามันอยู่ต่ำกว่า 3 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ อื่นๆ พวกเรื่องรายละเอียดเป็นยังไง จะเด็ดแค่ไหนเล่นเกมดีประมาณไหน เดี๋ยวว่ากัน อย่างแรกมาว่าในเรื่องของ body ก่อนนะครับ จริงๆ แล้ว body นี้เราเห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ ROG เลยก็คือจะมีโลโก้ ROG เฉียงอยู่ที่มุมซ้ายตรงนี้ซ้ายตรงฝั่งนี้นะ แล้วก็จะมีคำว่า Republic of Gamer คาดอยู่นะครับ ซึ่งไฟ RGB เนี่ยมันมีอยู่ 2 จุดนะครับ คือตรงบริเวณนี้ที่เป็นดวงตา ROG สามารถปรับได้ แล้วก็เป็นบาร์ตรงนี้ ไอ้บาร์แบบนี้ฮะ มันจะมีแค่โน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบระดับ mid to high end เท่านั้นถึงจะมี ถ้าคุณเดินไปไหนคุณเห็นคนเสียบโน้ตบุ๊กที่มันมีไฟอยู่บริเวณด้านหลังด้านหน้าด้านไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นบาร์ LED อย่างนี้ฮะ คุณ assume ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเครื่องนี้เป็นรุ่นบนๆอย่างแน่นอน ซึ่งตัวนี้มันก็คือรุ่นบนนะครับ ดีไซน์อื่นนะครับ จะว่าไปแล้วมันมีความเป็นเกมเมอร์ที่ดูสไตล์ดุดันนะครับ แต่โครงสร้าง body ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มาหลาย gen แล้วเหมือนกันนะ เพียงแค่มีการปรับแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามมันยังคงสวยอยู่นะครับ ดูดีๆก็ยังคงสามารถเอาไปทำงานได้อยู่นะ แต่ก็อาจจะปิดไฟ RGB มันก็กลายเป็นโน้ตบุ๊กทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าฮะก็จะเห็นว่าบริเวณฝาพับเนี่ยจะพับได้สูงสุดประมาณนี้ การเปิดมือเดียวทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ body ด้านล่างค่อนข้างหนัก มันก็จะไม่ยกตาม แต่ว่าตำแหน่งการโยกเนี่ยสูงสุดประมาณนี้ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นสำหรับคนที่นั่งชันเข่าเล่น เพราะว่ามันไม่สามารถพับลงไปได้สุดแต่ต่อมา CPU 1490HX เนี่ย การ์ดจอ 4080 เนี่ยไม่ว่ายังไงคุณไม่ควรจะชันเข่าเล่นอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการปล่อยความร้อนออกมาอยู่ พอสมควรนะครับเนี่ยแค่ผมใช้งานทั่วไปผมก็รู้สึกนะว่าโอเค มันมีออร่าของโน้ตบุ๊กที่แรงออกมาอยู่ตลอดก็คือมีไอร้อนออกมาอยู่สม่ำเสมอนะครับ นั่นทำให้คุณไม่สามารถใช้งานบนตักได้ ถ้าคุณไม่อยากจะระบบสืบพันธุ์ล้มเหลวนะครับ ก็แนะนำกันไว้ตามนั้นละกันโอเค แต่ว่าด้วยสเปคประมาณนี้ก็เล่นคอมกันบนโต๊ะกันอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ใช่ประเด็นอะไรมากนะครับ จอของเขานะฮะอันนี้ก็จะเป็นจอ ROG Nebula HDR นะครับ มันก็เป็นจอที่ทาง ROG เขาตั้งชื่อให้มันดูพิเศษมากขึ้น จริงๆ แล้วสเปคเป็นยังไง มันเป็น resolution แบบว่า 2K 2560คูณ 1600 นะครับ แล้วก็มี aspect ratio แบบ 16:10 นะครับ หมายความว่าไงก็โน้ตบุ๊กสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีความสูงที่มากกว่าอยู่แล้วนะครับทำให้ screen real estate ในการตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเห็นได้มากขึ้น หรือว่าการเล่นเกมเนี่ยบางทีเป็นพวกไอเกม RPG เกม mobile ทั้งหลายที่คุณจะต้องมีการมองไอเทมอะไรต่างๆเยอะขึ้นเนี่ยไอพวกนี้มันก็จะใช้งานได้ดีกว่าจอ 16:9 ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมชอบ 16:10 และสมัยนี้มันเปลี่ยนเป็น 16:10 เกือบจะหมดแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น Mini LED ด้วยนั่นหมายความว่ามีการกระจาย contrast ออกมาได้ดีแน่นอน อย่างเช่นบางมุมที่มืด บางมุมที่สว่างเนี่ยก็สามารถเห็นรายละเอียดตรงนั้นได้อย่างชัดเจนนะครับ refresh rate ที่ 240 Hz ก็ gaming เหลือ ๆ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การรองรับขอบเขตสีสามารถทำงานได้ด้วยเพราะว่ารองรับ DCI-P3 ที่ 100%รองรับเทคโนโลยี G-Sync มีการทำ Pantone Validate แล้วก็รองรับเทคโนโลยี NVIDIA Advanced Optimus นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยบางทีเวลาเราเข้าเกม เฮ้ยจอกระพริบนู่นนี่ เดี๋ยวนี้พอมันเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ประเด็นนี้แล้วนะครับ เราไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ดจอแยกหรือว่าการ์ดจอ on CPU ทำงานกันอยู่นะครับ เรื่องความสว่างนะครับได้อยู่นะ ตัวนี้ผมปรับสุดก็สามารถใช้งานแบบ outdoor ผมว่าสบายๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นจอด้านนะครับ เรื่อง glare อะไรต่างๆ ก็เลยไม่ต้อง concern มาก เพียงแค่ว่าถ้าคุณมามองจอด้านกับจอกระจกเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าจอกระจกมันให้ภาพที่นวลตามมากกว่า แต่ว่าจอด้านเนี่ยมันจะให้ภาพที่แสงสะท้อนน้อยกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนด้านบนของเขานะครับ มีกล้องเว็บแคม 720p นะครับ ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะ คุณภาพก็โน้ตบุ๊กทั่วไปไม่ต้องดูก็ได้นะครับ อันนี้ลงมาด้านล่างอีกนะครับ จะเห็นว่ามีไอ้ตรงแถบตรงนี้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพวก ROG เขานะครับ ก็คือเป็นลายแบบ ROG เห็นยังไงก็รู้ว่า ROG แน่นอนนะครับ และแผงคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเอกลักษณ์ของ ROG เช่นเดียวกัน ก็คือจะมีไอ้ปุ่มพวก volume control ปิดไมค์ boost พัดลม แล้วก็ในส่วนของเข้า Armoury Crate อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่าบางคนจะรำคาญต้องกด FN ปรับ volume ตัวนี้ไม่มีนะครับ มันแยกมาแล้วคุณก็แค่ยกมือขึ้นมาตรงนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งฮะเดี๋ยวนี้ WASD เนี่ยมันไม่ต้องใช้ดีไซน์ที่แบบว่าแบบแปลกแยกออกมาจากปุ่มอื่นมากนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมีโน้ตบุ๊กบางรุ่นที่แยก WASD มาเป็นอีกสีหนึ่งทำให้บางคนที่ชอบแบบแนวเนี้ยบๆอาจจะไม่ชอบ ตัวนี้มันเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ แต่ก็ยังง่ายเหมือนเดิมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณโอเคอาจจะต้องมองใช่ไหมว่าไหนคือ WASD แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีตุ่มที่ตัว W นะครับทำให้เวลาคุณคลำๆเนี่ยแค่นี้ก็เจอแล้วนะครับปุ่ม W นั่นเองนะฮะต่อมาพวกเรื่อง Layout ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง perfect สำหรับโน้ตบุ๊ก gaming นะเพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming จริงแล้วเนี่ยเขาก็เน้นให้ posture ต่างๆ มันอยู่ตรงกลาง ตัวนี้มันก็อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างที่เห็นเลยเวลาวางมือเนี่ยก็ถือเป็นธรรมชาติ ถ้ามันมี numpad มันจะต้องขยับซ้ายและปุ่มเนี่ยจะเล็กลง อันนี้เขาไม่ได้เน้นในเรื่อง numpad นะเขาเน้นในเรื่องขนาดปุ่มที่ใหญ่ การจัดวางปุ่มแต่ละตัวที่ห่างกันพอสมควรทำให้พิมพ์ผิดยาก แล้วก็เวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เรื่อง layout ก็ประมาณแบบคีย์บอร์ด 60% ทั่วๆไปอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่อง feeling การใช้งานนะครับ คีย์บอร์ดก็มันตามสไตล์โน้ตบุ๊กที่มันมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ นั่นแปลว่าเวลาคุณกดเนี่ยจะไม่ bottom out ง่ายๆนะครับ ตัวนี้คุณลงแรงมันก็จะไม่ได้ปวดปลายนิ้วแต่อย่างใดนะครับ ก็ตามสไตล์ของเขา แล้วก็ในเรื่องของไฟ RGB เนี่ยมันครบนะ แต่ว่า เท่าที่ผมมองอ่ะปุ่มภาษาไทยไอ้ฟอนต์ไทยเนี่ยมันไม่ได้สว่างเท่าฟอนต์อังกฤษเพราะว่าจริงๆแล้ว RGB เนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับแต่ว่าไทยเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ด้านข้างก็เลยดูแล้วอาจจะไม่ได้ลอดสว่างเท่ากัน ก็อาจจะเป็นข้อด้อยของเขาไปแล้วกันฮะลงมาฮะ number pad ตรงนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันย้ายลงมาอยู่ตรงบริเวณ trackpad เองนะครับในกรณีที่คุณต้องการใช้ถามว่า มันมีแล้วดีไหม เอาตรงๆนะผมรู้สึกยังไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ถ้าคุณใช้แบบจริงๆ เป็นเครื่องเดียวเนี่ยอาจจะถนัดก็ได้ การ response อะไรต่างๆของปุ่มเนี่ยถือว่าเร็วไม่ต่างกับไอตัวปุ่มที่เป็น key press จริงๆ เพียงแค่ว่าคุณเนี่ยต้องคุ้นชินสักหน่อยเวลาเปิดก็เอามือมาแตะๆตรงคำว่า num lock ตรงบริเวณนี้ก็จะได้แท็บตรงนี้ออกมานะครับ ส่วนถ้าคุณไม่ใช้ก็เป็น trackpad ทั่วๆไป ซึ่ง trackpad อันนี้เป็นกระจกนะครับ การลากอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเค ทั้งมือเปียกแล้วก็มือแห้งเลย การกดสูงสุดนะครับทำได้ที่ประมาณตรงบริเวณนี้นะครับ สูงกว่านี้ก็ยังคงได้แต่ว่าต้องออกแรงมากขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับนี่แนะนำว่าไปลองตัวจริง แต่ว่าสำหรับผมนะ สมัยนี้โน้ตบุ๊ก gaming มันไม่ได้แย่แล้ว จากที่สมัยก่อนเนี่ย thin light gaming มันแตกต่างชัดเจน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ gaming ทั้งในเรื่องขนาด feeling การใช้งานอะไรต่างๆ มันโอเคกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีแถบมาอีกเช่นเดียวกันนะครับ RGB นอกจากด้านหลังแล้วนะครับ ด้านหน้าก็มีด้วยทำให้เวลาคุณเนี่ยใช้งานในที่มืดกลางคืนนะครับไอ้ตรงนี้มันจะส่องสะท้อนกับโต๊ะเป็นออร่ารอบๆตัวเครื่องได้อย่างสวยงาม ดูไฮโซขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องครับก็ยังคงดูดุดันไม่แพ้กันนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีเขียนว่า Intelligent Cooling เป็นระบบระบายความร้อนของ ROG เขานะครับ ซึ่งก็มีการเว้นช่องพัดลมมาอย่างชัดเจนอย่างที่เห็นตรงบริเวณนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามฮะตัวนี้เรื่องเสียงมันก็จะดังกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอยู่พอสมควร ด้วยความที่สเปคภายในก็อย่างที่บอกไปครับ RTX 4080 4090 แล้วก็ CPU Intel แบบ i9 G14 อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีการปล่อยความร้อนออกมาให้สูง แต่ว่าระบบความร้อนของเขาก็สามารถเอาอยู่เพียงแค่ว่าเสียงเนี่ยอาจจะต้องยอมรับหน่อยว่าโน้ตบุ๊ก gaming มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ gen ก่อนๆนะครับผมว่ามันจูนลงมาได้เบาแล้วก็รำคาญหูน้อยกว่า ก็คือเสียงเนี่ยโทนมันยังคงมี แต่ว่าจะเป็นโทนเสียงที่เน้นในส่วนของความ ทุ้มๆแบบไม่ได้เหมือนแหลมๆเหมือนฝนตกอะแต่ว่ามันจะแบบฟี แบบหลับได้อะครับพูดง่ายๆทีนี้เรามาดูพอร์ต I/O กันนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming จริงๆอะนะไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบว่าเน้นบางเบาอะไรเพราะว่ารูระบายอากาศเนี่ยมันใหญ่นะครับ และถ้าคุณเอามือไปอังคุณรู้สึกเลยว่ามีแรงดูดของพัดลมที่แบบว่าทำงานอยู่ตลอดเวลาจริงๆ แม้กระทั่งผมกำลังเล่นเน็ตทั่วๆไปอยู่ก็ตามนะครับ ต่อมาฮะจะเห็นว่ามีช่อง DC in นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลายรุ่นแล้วนะที่ผมติก็คือมันจะมีการลากผ่านในช่องระบายความร้อนตรงนี้มา นั่นแปลว่าสายชาร์จคุณเนี่ยมันจะต้องผ่านช่องนี้ ส่วนตัวผมนะผมอยากให้มันอยู่ตรงบริเวณนี้มากกว่าจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีสายเกะกะด้านข้าง แต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้บอร์ดของเขาเนี่ยไอ้บอร์ดชาร์จไฟเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดทางด้านดีไซน์ ถ้าอยากเปลี่ยนจริงคงจะต้องรอ body ใหม่ไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ ต่อมาฮะจะเห็นว่ามีช่องแลนซึ่งช่องนี้มันเป็น 2.5 กิกะบิตเป็นชิปของทาง Realtek นะครับ แล้วก็ HDMI มีช่อง Thunderbolt อยู่ตรงบริเวณนี้ อีกอันนึงก็จะเป็นช่อง Display Port พร้อมพอร์ตชาร์จนะครับ เวลาคุณจะชาร์จเนี่ยบนชาร์จไม่เข้า ล่างชาร์จเข้านะครับ ถ้าสมมติว่าคุณจะชาร์จแบบ PD เข้ามาจริงๆ แต่แนะนำว่า อย่าไป PD เลยครับ เพราะว่าสเปคเครื่องประมาณนี้ชาร์จ PD คงจะต้องปิดเครื่องชาร์จอะถ้าคุณเปิดและใช้งานไปด้วย เผลอๆอาจจะชาร์จไม่เข้าหรือว่าเข้าก็คงช้ามากๆ ขึ้นกับอะแดปเตอร์ที่คุณใช้ด้วย และก็สุดท้ายนะครับจะเป็นช่อง combo หูฟังไมโครโฟนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอ้อลืมพูดไปว่าดีไซน์เนี่ยมันจะเน้นความเป็นใสๆทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้มี RGB อยู่ด้านในนะ ส่วนฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็ประกอบไปด้วย USB Super Speed 2 ช่อง อันนี้มีการปรับปรุงในเรื่องของตำแหน่งการวางมาแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยบางรุ่นโอ้โหวางกันชิดเหลือเกินเจอ thumb drive ใหญ่ช่องข้างใช้ไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้โอเค แก้มาแล้วครับ สามารถใช้ thumb drive ใหญ่ได้ทั้ง 2 ช่องเลย ก็ถือว่าดีฮะ รับฟัง feedback ผู้บริโภค ด้านหลังอันนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นแค่ช่องระบายอากาศ ซึ่งเวลาคุณเอามือไปอัง ก็จะรู้สึกว่ามีลมออกมาตลอดเวลาเช่นกัน ว่ากันเรื่องลำโพงต่อนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงเนี่ยมันออกมาจากด้านบนหรือเปล่า เพราะว่าเอ้ยเวลาฟังแล้วทำไมเสียงมันเหมือนมันลอยๆออกมานะจนกระทั่งผมไปเจอในเว็บอ๋อบอกว่า 4 speaker system ซึ่งก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ต่อนะครับ เรื่องคุณภาพเสียงเป็นยังไง ผมว่าก็ตามมาตรฐาน ROG ครับโน้ตบุ๊ก ROG ไม่มีตัวไหนที่เสียงแย่อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดขนาดนั้นนะครับ ไม่ดีที่สุดนี่คือยังไง มันดีแล้วนะครับ มันฟังได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกแบบว่ายังไม่เต็มเหมือนคุณแบบว่ากำลังจะจามแต่ว่าจามไม่สุดนะครับ เสียงมาครบนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้สุดจากด้านเท่านั้นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของสเปคเขาบ้างนะครับ ว่าที่มันแรงเนี่ยมันแรงประมาณไหนนะครับ อย่างแรกเลยฮะ CPU เป็น Intel Core i9 1490HX นะครับ ตัวนี้เป็น Raptor Lake TDP ที่ 55 วัตต์นะครับ เป็น HX นะครับ อันนี้บางคนอย่า concern นะครับว่า โอ้ย Gen 14 Raptor Lake นี่มันจะมีประเด็นเหมือนฝั่ง Desktop หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ฟันธงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาก็คือณเวลานี้นะครับ ฝั่งโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นอะไรเกิดมาเลยนะครับ ต่อให้มีประเด็นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าปัญหาบนเดสก์ท็อปเนี่ยจะมาอยู่ในโน้ตบุ๊กด้วย สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ Performance Core มี 8 Efficient Core มี 16 แล้วก็ Thread มีที่ 32 Thread นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เล่นเกมทำงานสบายๆอยู่แล้วนะครับ Memory ฮะ DDR5 32 GB นะครับ โดยที่ให้มาแบบ 2 แถวนะครับ ก็คือแถวละ 16 ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดเป็นขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เป็น SO-DIMM ความเร็ว 5,600 อยากจะเปลี่ยนเป็น 64 อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ถอดสับเอาได้เลยนะครับ กราฟิกก็จะมี Intel UHD Graphic ในตัว แล้วก็จะมีการ์ดจอแยกที่เป็น NVIDIA GeForce RTX 4080 นะครับ โดยที่อันนี้จะมีอยู่ให้เลือก 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว 4080 ที่ผมได้มาเนี่ย แล้วก็จะมีรุ่นบนกว่านี้ที่เป็น 4090 อีกนะครับ แตกต่างกันก็คือเรื่อง GPU แล้ว1นะครับ Memory ของตัวการ์ดจอก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน โดยที่ตัว 4080 เนี่ย มันจะมีอยู่ที่ 12 GB GDDR6 นะครับ แล้วก็ 4090 อยู่ที่ 16 GB นะครับ ส่วนกำลังไฟโดยรวมทั้งคู่เนี่ยจะประมาณเดียวกันนะครับ ก็คือโดยรวมที่ 175 วัตต์ในโหมด Boost นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณต้องการ 4090 หรือเปล่า แต่สำหรับผมนะ จากที่ผมใช้งานเล่นเกมบน Native อะไรต่างๆเนี่ยตัว 4080 ตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างเหลือแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าคุณอยากจะไปสุดตารางไปคุยกับคนอื่นได้ว่าเนี่ยโน้ตบุ๊กที่แรงที่สุดประจำปีเนี่ยโอเคอาจจะต้องไปมองตัว 4090 แต่ย้ำอีกทีครับ ถ้าไม่ได้อวดใครหรือว่าจริงๆ 4080 มันก็อวดได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็แรงเกือบจะสุดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการ benchmark บ้างนะครับว่า ทำประสิทธิภาพ 3D Mark ออกมาได้ประมาณไหนเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับ อย่างแรกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ 3D Mark กันก่อนนะครับ คะแนนตรงนี้ฮะคุณสามารถดูแล้วไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นๆได้เลย เพราะว่าเป็นคะแนนทดสอบกราฟิก แต่ว่าก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของ CPU ส่วนของฟิสิกส์อะไรต่างๆ เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ Steel Nomad นะครับก็จะเป็น benchmark ที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ Port Royal ก็เป็น Real Time Racing Time Spy เป็น DX12 แล้วก็ Fire Strike เป็น DX11 นะครับ โดยรวมประสิทธิภาพก็เหลือเฟือหมดนะครับ โน้ตบุ๊กเห็นคะแนน Fire Strike แบบ 30,000 กว่าๆเนี่ยก็คือคุณใช้งานได้สบายใจได้อีกยาวอยู่แล้วนะครับ ต่อมาฮะเป็นการเล่นเกมนะครับ ผมลอง 2 เกมที่มีฟีเจอร์ที่ครบๆที่สุดนะครับ ก็คือ Black Myth Wukong นะครับ อันนี้ 2K นะครับ Resolution Native ของเขานะ ปรับสูงสุดที่ Cinematic นะครับ แล้วก็เปิดReal Time Racing ใช้ Frame Gen ด้วยนะครับ เฟรมเฉลี่ยออกมาประมาณ 81 ก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับ ถ้ามันเกินแบบว่า 60 ขึ้นไปกับเกมพวก Triple A พวกนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ยกเว้นว่าบางคนต้องการ 120 ขึ้นไปก็อาจจะไม่ถึง แต่ว่าสำหรับเกมนี้ผมว่า 60-80 ขึ้นไปโอเคสบายๆนะครับ ต่อมาครับเป็นเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ไม่ใช่เกมใหม่อะไรมาก แต่เป็นเกมที่เหมาะสมกับการ benchmark เพราะว่าไม่ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ออกมาเป็น DLSS ตัวใหม่รองรับเทคโนโลยีใหม่ เขาอัปเดตเข้ามาอยู่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้ผมทดสอบแบบ RTX Ultra บวกกับ DLSS Frame Generation นะครับ Resolution ที่ Native 2K ได้ที่ประมาณ 71 เฟรมต่อวินาทีนะครับ และถ้าเราอยากจะบ้าระห่ำด้วยการเปิด RTX Overdrive การเปิด RTX Overdrive เนี่ยมันเป็นอะไรที่กินสเปคแบบมหาโหดมากๆนะครับ setting เดิมๆ แต่ว่า RTX Overdrive มี Path Tracing เข้ามาด้วยนะครับ ก็ทำเฟรมได้ประมาณ 46 เฟรมต่อวินาที ก็ยังถือว่าลื่นไหลสบายๆอยู่ครับ หรือถ้าคุณอยากเล่นเกมอื่นๆนะครับ เครื่องนี้ตอนที่คุณซื้อนะครับ คุณจะได้ Windows 11 แท้มานะครับ แล้วก็จะได้ PCgamepass ของทาง Microsoft เข้ามาด้วย ซึ่ง PCgamepass เนี่ยมันก็เป็น subscription service นะครับ ผมว่าคุ้มนะ ตัวเองก็ใช้อยู่ประมาณเดือนละ100กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากซื้อเกมอ่ะ PCgamepass เนี่ยมันตอบโจทย์เลย เพราะว่ามีเกมจากค่ายใหญ่ๆเข้ามาให้เลือกเยอะพอสมควร 129 บาทดูกับ library เกมที่เยอะขนาดนี้ผมว่าโอเคมากครับต่อมาเป็นในส่วนของ SSD นะครับ อันนี้เขาให้มา 1 ลูกนะครับที่ขนาด1เทราไบต์นะครับ โดยที่ความเร็วจากที่ทดสอบมาก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับ มันทำได้เต็มที่เต็มตารางเลยนะครับ ก็คือยุคนี้ถ้าคุณจะเห็นตัวแรงท็อปของ PCI Express Gen 4 ก็นี่เลยนะครับ 7,000 กว่าตัวนี้ก็ให้มาตามนั้นนะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ มันก็ยังว่างอยู่อีก 1 ช่องนะ คุณสามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้อีกลูกนึงเลย โดยรวมนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้มันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นในเรื่องความสุดด้านสเปคจริงๆครับ เกมแบบ Triple A Title เนี่ยสามารถเอาอยู่บน Native Resolution ได้สบายๆนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าโน้ตบุ๊ก gaming คุณก็ต้องเข้าใจว่าโน้ตบุ๊ก gaming จริงๆ เพราะว่าการพกพาต่างๆ มันพกพาได้แต่อายุแบตเตอรี่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่จากที่ผมถ่ายเนี่ยก็ ตลอดเวลาเทปเนี่ยฮะประมาณแบบ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์อะลดไปอะครับก็ลองดูแล้วกัน และผมไม่ได้เล่นเกมอะไรด้วยนะครับ แต่การเล่นเกมพวกนี้คุณต้องเสียบสายชาร์จอยู่แล้ว ซึ่งเป็นปกติของโน้ตบุ๊ก gaming ที่สเปคสูงขนาดนี้นะครับ ทีนี้มาว่าในเรื่องราคานะครับก็ตัวนี้ฮะ มันก็มีช่วงลดราคาลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาอยู่ที่ประมาณ 90,000 กลางๆนะครับ แล้วก็ถ้าคุณไม่สะใจอยากได้ตัวนี้เป็น 4090 เนี่ย ก็ลดราคาลงมาจาก140,000กว่าๆเหลือ130,000กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอื่นนะครับ ทั้งในเรื่องของภาพเนี่ย จอก็ดี feeling การใช้งานคีย์บอร์ดก็ดี trackpad ก็ดีนะครับ มันก็น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ลงตัวอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับปี 2024 ตรงนี้นะครับ ในเรื่องสเปคเนี่ยมันเก่าไปไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ เพราะผมมองนะว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าอีกไม่นานมันจะตกรุ่นเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่คุณสามารถเล่นเกมได้อีกอย่างนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวราคาประมาณ 90,000 กลางๆเนี่ยผมถือว่าโอเคนะกับการได้สเปคที่ท็อปสุดนะเวลานี้จริงอยู่นะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่า แต่การที่คุณจะได้สเปคประมาณนี้มันไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหนที่อยู่ใน segment ความคุ้มค่าอยู่แล้ว ก็ต้องเข้าใจในจังหวะนี้ด้วยนะครับ